สวัสดีค่ะคุณพ่อชื่อหยังค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายศักดิ์เจริญสุขพันธ์ อยู่บ้านดอนยานางตำบลดอนยานางอำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬ
คุณพ่อเป็นหยังมาก่อนค่ะ
เป็นโรคหลายหลายโรคเลยครับ ผมเป็นเบาหวาน ความดันแล้วก็โรคไตวาย แล้วก็มีโรคไหลติดครับ เพราะว่าเป็นไหลติดนี่เป็นกับแต่ก่อนนี่เกาหลังบ่ได้เลยเด้มันสิยกได้แค่นี้ แค่ได้แค่นี้เดี๋ยวทุกมื้อนี่ยกได้สบายจะเกาหลังเกาหลังยังก็ได้เบิดแล้วครับ
เอ้ายกได้สบายดีคุณพ่อทานสมุนไพรตัวใดอะค่ะที่ยกได้
วียอนเซ่ครับวียอนเซ่วียอนเซ่ของบริษัทอยู่สุขดียังก่อนล่ะ
ดีอยู่บ่พ่อ
นี่ล่ะ ดีถือว่าดีพอผมได้ท่านวียอนเซ่ตัวนี้ประมาณ10กว่ามื้อ แล้ว โรคไล่ติดนี่เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ย เกาหลังบ่ได้เดี๋ยวนี้เกาหลังได้บ่สิเกาเพียงใดก็ได้ นอนก็หลับดีครับ วียอนเซ่นี่ดีอีหลีครับ
คุณพ่ออยากฝากหยังกับคนที่ยังบ่ทันได้เป็นหยังอยู่บ่ค่ะ
ก็อยากฝากที่ว่าพวก คือจังโรคเบาหวานพวกความดันนี่เพราะว่าผมประสบกับมันกับตัวนี้แล้วเนี่ยถือว่าเยี่ยมครับ เยี่ยมจริงของวิยอนเซ่ครับ
คนที่บ่ทันได้ทานนี่อยากบอกเพิ่นบ่ค่ะ
อยากบอกครับลองเบิ่ง ผมมาประกันว่า ท่านสิติดใจครับ
อย่าให้เป็นก้อนแม่นบ่ค่ะคุณพ่อ
อย่าให้เป็นก่อนครับกินรักษาไปก่อนครับ
ค่ะขอบคุณคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะเซาไวๆสุขภาพัแข็งแรงค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร บ